พระจุฬามณีเจดีย์ เป็นเจดีย์ที่ทรงสันฐานใหญ่ตั้งอยู่ทิศอาคเนย์ คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ของพระนครไตรตรึง แลดูงดงามรุ่งเรืองนัก เพราะสร้างด้วยแก้วอินทนิล ตั้งแต่กลางถึงยอดเจดีย์ ทำด้วยทองคำเนื้อแท้ประดับด้วยสัตตพิธรัตนะ คือแก้วเจ็ดประการส่วนสูงทั้งหมด แปดหมื่น วา มีกำแพงทองคำเนื้อแท้ล้อมรอบกำแพงแต่ละด้านนั้นยาว หนึ่งแสนห้าหมื่น วา มีธงชนิดต่างๆมีสีนานาแดงบ้างเหลืองบ้างเขียวบ้างประดับประดา และดูงามพรรณรายนักหนา ฝูงเทพยดาทั้งหลายถือเครื่องตีเครื่องเป่า สังคีตสัพพดุริยางค์ทั้งหลาย มาบรรเลงถวายความเคารพสักการะบูชาพระเจดีย์เจ้าทุกวันมิได้ขาด พระจุฬามณีเจดีย์องค์นี้เพิ่งจะสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระอมรินทราธิราชองค์ปัจจุบันนี้เอง พระองค์สร้างไว้เพื่อจะได้เป็นที่เทิดทูนเคารพสักการะบูชา อย่างสูงยิ่งของหมู่เทวดาในชั้นฟ้า ประวัติการสร้างก็มีอยู่ว่าสมัยเมื่อครั้งที่พระพุทธองค์เสด็จออกมหาภิเนษกรมบรรพชา ทรงตัดมวยพระเกศโมลี แล้วทรงอธิษฐานว่า ถ้าจะได้ตรัสรู้พระปรมาภิเษกสัมโพธิญาณปรารถนาธรรมที่สิ้นอาสวะแล้ว ขอให้มวยผมพระเกศโมลีจงลอยขึ้นไปในนภากาศเถิด อย่าได้ตกลงมาสู่พื้นปฐพีเลย คราวนั้นสมเด็จพระอมรินทราธิราช จึงทรงนำพระอบทองคำลงมารองรับพระเกศโมลีนั้น แล้วทรงนำขึ้นมาบนดาวดึงส์ สร้างพระเจดีย์สำหรับบรรจุไว้ด้วยความเคารพเลื่อมใสสุดซึ้ง มีนามว่า พระเกศจุฬามณีเจดีย์ เมื่อครั้งโทนพราหมณ์นักปราชญ์ใหญ่ ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้แบ่งพระบรมธาตุของสมเด็จพระผู้มีพระภาค ครั้งถวายพระเพลิงพระบรมศพเสร็จใหม่ๆนั้น โทนพราหมณ์ให้เปิดรางทองคำออก พระราชาทั้งหลาย ที่จะได้รับส่วนแบ่ง ได้พร้อมกันมาประทับยืนอยู่ใกล้ๆครั้นได้ทอดพระเนตรเห็นพระธาตุอันมีสีเหมือนทองคำต่างองค์ต่างก็รำพันอาลัยรักในพระผู้มีพระภาค โทนพราหมณ์เห็นกษัตริย์เหล่านั้นเผลอรำพันถนัดดีแล้ว ก็ลอบหยิบเอาพระเขี้ยวแก้วข้างขวา มาซ่อนไว้ในผ้าโพกศีรษะของตน แล้วทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แบ่งพระธาตุออกเป็นแปดส่วน เพื่อถวายกษัตริย์ทั้งหลายที่มาประชุมกันณที่นั้น สมเด็จพระอมรินทราธิราชผู้จอมเทพ ได้เสด็จมาสังเกตการอยู่ ด้วยพระทัยประสงค์จะได้พระธาตุเหมือนกัน ครั้นเห็นพระเขี้ยวแก้วเบื้องขวาอันประเสริฐตกเป็นสมบัติของโทนพราหมณ์ ก็ทรงดำริว่า โทนพราหมณ์ผู้นี้ถึงแม้จะมีคุณธรรมประเสริฐ ได้สำเร็จพระอริยบุคคลชั้นพระอนาคามี ก็จักไม่อาจทำสักการะบูชาพระธาตุนี้ให้สมพระเกียรติคุณ อันอเนกอนันตนัยของพระผู้มีพระภาคได้ ความจริงอันพระบรมธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงยินดีในอริยสัจธรรมนี้ เป็นพระเขี้ยวแก้วที่งดงามล้ำเลิศค่าสุดจะนับจะประมาณ บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งมีบุญญาธิการมากก็ย่อมจะได้พระบรมธาตุด้วยอานุภาพของตน เมื่อพระบรมธาตุเป็นแก้วอันหาค่าประมาณมิได้เช่นนี้ ถึงแม้เราจักรบเร้าฆ่าฟันกันให้ถึงตาย เพื่อจะได้มาซึ่งพระบรมธาตุ ก็ไม่เสียดายชีวิตเลย จำเราจะนำเอาพระบรมธาตุพระเขี้ยวแก้วเบื้องขวาของพระบรมศาสดา ครั้นเห็นโทนพราหมณ์ผู้เฒ่ากำลังสารวนวุ่นวาย แบ่งพระธาตุอยู่นั้น ท้าวโกสีก็ลอบอัญเชิญพระธาตุจากผ้าโพกศีรษะของพราหมณ์แก่ ลงมาสู่พระอบทองคำทิพย์ รีบเสด็จไปประดิษฐานบรรจุไว้ณพระเกศจุฬามณีเจดีย์ ปรากฏว่าเหล่าเทพยดาทั้งหลายต่างมีความเคารพเลื่อมใสในองค์พระเจดีย์นี้ยิ่งนัก ทุกวันพระองค์พร้อมด้วยเหล่าพุทธบริษัท มีพระหัตถ์ถือดอกไม้ธูปเทียนของทิพย์สุคนธชาติ ไปถวายพระเจดีย์เจ้า แล้วกระทำประทักษิณเวียนเทียนเสมอมิได้ขาด ด้วยความปลื้มปริติ นอกจากนี้แล้วท้าวจตุมหาราชในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาภูมิ และเทวดาชั้นยามาดุสิตเป็นต้น ต่างก็ปีติมานมัสการพระเกศจุฬามณีเจดีย์เจ้านี้เป็นเนืองนิด พระเขี้ยวแก้วมีอยู่จำนวนสี่องค์ คือเบื้องขวาสององค์ คือบนและล่าง เบื้องซ้ายสององค์ คือบนและล่าง พระเขี้ยวแก้วที่อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นพระเขี้ยวแก้วส่วนเบื้องบนข้างขวา พระเขี้ยวแก้วข้างขวาเบื้องล่างนั้น ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่เมืองแคนดี้ ประเทศศรีลังกา เป็นที่หวงแหนและเป็นที่เคารพนับถือของชาวศรีลังกามาก เขาถือว่าเป็นเสมือนสมบัติคู่บ้านคู่เมืองของเขาทีเดียว มีเจ้าหน้าที่รวมทั้งพระสงฆ์รักษาอย่างแน่นหนา เขาทำพิธีบูชากันอย่างน่าเลื่อมใส ทั้งเร้าใจและจับใจ มีดนตรีประโคมขณะเปิดให้ประชาชนบูชาประจำวันด้วย แต่เขาไม่เปิดให้ดู พระเขี้ยวแก้วเบื้องซ้ายบน เดิมเคยประดิษฐานอยู่ที่เมืองคันธารรัฐ เมืองหลวงชื่อตกศิลา ปัจจุบันเมืองนี้อยู่ในจังหวัดดาราวันปินดี ปัจจุบันเมืองนี้อยู่ในจังหวัด ราวันปินดี ประเทศปากีสถาน ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่เจดีย์เจ้าเหียน วัดหลีกวง นครปักกิ่ง ซึ่งชาวจีนรักและหวงแหนมากๆตามประวัติกล่าวไว้ว่า ในพุทธศตวรรษที่สิบ หลวงจีนปาเหียน จีนกลางเรียกฟาเซียน พระธรรมจาริกจีนผู้เดินทางไปอินเดียในยุคแรก เดินทางบกผ่านทะเลทรายโกบี แล้วกลับทางทะเล ได้บันทึกการเดินทางอันแสนทรหดของท่านไว้ เรียกว่าบันทึกของหลวงจีนฟาเหียน ท่านได้อัญเชิญพระทันตธาตุองค์นี้มาจากอาณาจักร โคตาน คือซินเกียงของจีน คงจะมีผู้อัญเชิญมาจากแคว้นคันธาระแล้วไปประดิษฐานไว้ในแคว้นโขตาน แล้วนำไปประดิษฐานไว้ที่เมืองฉางอัน หรือเมืองซีอาน เพราะท่านเองออกเดินทางจากเมืองซีอานเมื่อปี พุทธศักราช เก้าร้อยสี่สิบสอง กลับถึงประเทศจีนปีพุทธศักราช เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวมระยะเวลาในการเดินทาง สิบห้า ปี ตามตำนานของพระเขี้ยวแก้วพระองค์นี้ ได้อยู่ในประเทศจีนนานกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีมาแล้ว และเคยประดิษฐานอยู่ในเมืองต่างๆของจีนแล้วหลายเมือง ในที่สุดก็มาประดิษฐานอยู่ที่เจดีย์เจ้าเหียน วัดหลิงกวง นครปักกิ่ง เป็นเวลาพันกว่าปีแล้ว ไม่มีใครทราบมาก่อน เพิ่งค้นพบเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม เมื่อแปดมหาอำนาจรุมล้อมจีนใช้ปืนใหญ่ยิงทำลายเจดีย์พังลง พระได้ขุดพบฐานเจดีย์มีหีบหินกล่องไม้ ในหีบมีพระเขี้ยวแก้วจารึกข้อความไว้ว่า พระเขี้ยวแก้วของพระศากยมุนี ผู้จารึกชื่อ ชาญหุย เมื่อวันที่ยี่สิบสามเดือนสี่ ปีที่เจ็ดแห่งศักราชเหียนหุย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด ทางการจีนได้สร้างเจดีย์องค์ใหม่สร้างเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด สิ้นค่าเงินก่อสร้าง หนึ่งจุดแปด ล้านหยวน ได้ทำพิธีเปิดเมื่อวันที่สี่มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด นั่นเอง ในระหว่างวันที่สิบหกธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึงวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก คณะสงฆ์ไทย รัฐบาลไทย ร่วมกับคณะกรรมการอนุรักษ์และพัฒนาพุทธมณฑล ฝ่ายฆราวาส และรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีน ร่วมใจกันอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วองค์นี้ มาประดิษฐานไว้ที่พุทธมณฑล เพื่อให้พุทธศาสนิกชนชาวไทยได้บูชาด้วยความปลื้มอกปลื้มใจ เพื่อเฉลิมพระเกียรติในมหามงคลวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบห้าพรรษา และส่วนพระเขี้ยวแก้วเบื้องซ้ายส่วนล่าง กล่าวกันว่าประดิษฐานอยู่ในนาคพิภพ ปาฏิหาริย์ในโลกมนุษย์กึ่งพุทธกาล ท้าวสักกะเทวราชผู้เป็นจอมแห่งทวยเทพทั้งหลาย ได้เสด็จมาแสดงปาฏิหาริย์ในโลกมนุษย์ยุคกึ่งพุทธกาล และจะกลายเป็นตำนานให้ชาวโลกได้เกิดความอัศจรรย์ใจ เรื่องนี้พระหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้เมตตาเทศให้ฟังเป็นประจักษ์พยาน ถึงเหตุการณ์ที่เกิดกับองค์ท่านเอง ท่านได้เทศเมื่อตอนเช้าหลังฉันจังหัน ณ เรือนรับรองโลงสี บัวสมหมายจังหวัดร้อยเอ็ด ในวันที่หกพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นวันที่ท่านได้เมตตาไปประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์มหาเจดีย์บัว จังหวัดร้อยเอ็ด คืนก่อนมานี้ฝันเป็นมงคล ท้าวสักกะเทวราชพร้อมกับบริษัทบริวารมา ไม่ใช่นั่งภาวนานะ ปรากฏมาจริงๆ คล้ายกับภาวนา คือมันแปลกที่ว่าท้าวสักกะเทวราช สมเด็จพระ อมรินทราธิราชจอมแห่งทวยเทพ มาขอฟัน นี่แปลกพอดีตื่นขึ้นมาฟันหายเลย ก็กลางคืนยังมีอยู่ ฟันซี่นี้มันโยกคลอนอยู่แล้วคือเราไม่ถอน ถ้าไปให้หมอถอนถ้าถอนแล้วมันเกิดเรื่อง เราจะค่อยให้มันออกเอง แล้วก็เก็บไว้เองเราว่าอย่างนั้น ถ้าพอถอนได้เราจะถอนเองถอนแล้วก็เก็บไว้เงียบเลยไม่ให้ใครทราบ พอดีท้าวสักกะเทวราชมาขอตอนกลางคืน นอนหลับ มาขอฟัน ก็พูดดีอยู่นะ จะเอาไปให้พวกทวยเทพกราบ เอาไว้ให้มนุษย์มันยุ่งว่างั้นนะ เอาไว้กับมนุษย์ยุ่ง นี่ท้าวสักกะเทวราชพูดเองนะ เราก็ไม่ลืม แต่ในใจของเราก็ปลงใจให้นะ ปลงใจให้ท้าวสักกะเทวราช และพอตื่นขึ้นก็หายเงียบเลย ฟันหายจริงๆมันยังไงกัน หรือมันคงจะกลืนเข้าไป ก็ไม่รู้สึกว่าได้กลืน รู้ตั้งแต่ว่าตื่นขึ้นมาฟันหาย หลังจากท้าวสักกะเทวราชมาขอฟัน พอตื่นนอนขึ้นมาฟันหายไปแล้ว แปลกอยู่ แม้เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นความจริงแจ้งประจักษ์ถึงเพียงนี้หลวงตายังใช้คำว่าฝัน ในการเทศของท่าน และเทศกันนี้ย่อมเกิดประโยชน์แก่จิตใจของผู้มีบุญได้สดับรับฟัง มิฉะนั้นท่านคงไม่เสียเวลาแสดงธรรม เรื่องปาฏิหาริย์แปลกอัศจรรย์ดังเช่นเรื่องนี้ ให้ เป็นประจักษ์พยานแก่ชาวโลกมนุษย์ในยุคกึ่งพุทธกาล ปาริชาติ ทิศอีสานคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ มีสวนอุทยานทิพย์แห่งหนึ่งนามว่าปุณธริกวัน มีกำแพงล้อมรอบทั้งสี่ด้าน กลางสวนมีดอกไม้ทองหลางใหญ่ต้นหนึ่ง เป็นไม้ทิพย์ชื่อว่าปาริชาติกัลปพฤกษ์ ใต้ต้นไม้ทิพย์นั้นมีแท่นศิลาแก้วชื่อว่าบรรดุกำพลศิลาอาสน์ เป็นแท่นสีแดงดังดอกชบา บรรดุกำพลศิลาอาสน์เป็นแท่นสีแดงและอ่อนดังผ้าฟู หรือดังงอนราชหงส์ทอง เมื่อสมเด็จพระอมรินทราธิราชประทับนั่งเหนือแผ่นศิลานี้จะอ่อนนุ่มลงไป พอเสด็จลุกขึ้นแท่นศิลานี้ก็จะเต็มขึ้นมาตามเดิม เป็นแท่นศิลาที่ฟุบลงได้และฟูขึ้นได้โดยธรรมชาติอันพิเศษ ตอนปริชาตินั้น หนึ่งร้อยปีจึงบานครั้งหนึ่ง เมื่อดอกไม้สวรรค์นี้จะบาน ฝูงเทพพบุตรเทพธิดาต่างยินดีนัก ย่อมเปลี่ยนเวรกันอยู่เฝ้าดอกไม้นั้นจนกว่าจะบาน ครั้นดอกไม้บานย่อมมีแสงอันรุ่งเรืองงามนักหนา รัศมีแห่งดอกปริชาตินั้นเรืองเรือง ไปไกลได้แปดแสนวา เมื่อลมรำเพยพัดไปทิศใด ย่อมส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทิศนั้นไกลสุดไกล เพราะไม่ใช่ดอกไม้ดอกเดียวเป็นดอกไม้มากมายหลายดอก บานตลอดทั้งหมดทั้งต้นทุกกิ่งทุกก้าน ฝูงเทพยดาทั้งหลายเมื่อต้องการดอกไม้นั้น มิพักต้องขึ้นไปเก็บให้เหนื่อยยาก เพียงแต่เข้าไปภายใต้ต้นดอกปริชาติก็จะตกลงมาถึงมือเอง ประดุจจะรู้จิตใจของเขา ถ้าเรายังไม่ทันรับก่อนไซ ดอกไม้ก็หาตกถึงพื้นไม่ เพราะมีลมชนิดหนึ่งพัดชูดอกไม้เข้าไปไว้บนอากาศ มิให้ตกลงถึงพื้นจนกว่าเทพยดาผู้ประสงค์จะมารับ ฝูงเทพยดาทั้งหลายย่อมมาเล่นสนุกสนานที่ใกล้ต้นปาริชาตินี้เป็นเนืองนิด สุธรรมาเทวสภาไม่ไกลจากต้นไม้สวรรค์ปริชาติเท่าใดนัก มีศาลาใหญ่ศาลาหนึ่งงามตระหง่านประเสริฐนัก ปรากฏนามว่าศาลาสุธรรมา มีมณฑลกว้างขวางใหญ่โต พื้นศาลาแล้วด้วยแก้วผลึก ส่องแสงประกายระยิบระยับ และประดับด้วยแก้วเจ็ดประการ มีกำแพงทองล้อมรอบ ศาลาสวรรค์นั้นแลมีดอกไม้สวรรค์ชนิดหนึ่งนามว่า อาสาพติ หนึ่งพันปีจะมีบานสักครั้งหนึ่ง เมื่อบานแล้วส่งกลิ่นหอมนักหนา เทวดาทั้งหลายย่อมเปลี่ยนเวรกันอยู่เฝ้า เพราะเทวดาทั้งปวงเขามีจิตใจรักดอกไม้ยิ่งนัก ซึ่งดอกไม้ในโลกมนุษย์หรือโลกไหนๆที่ว่าสุดแสนงามวิจิตรนั้น มิอาจเทียบกับดอกไม้สวรรค์แม้เศษเสี้ยวแห่งธุลี ภายในศาลาสุธรรมมาเป็นที่ประชุมฟังธรรมของเหล่าเทพยดาทั้งหลาย จึงมีธรรมาสน์แก้วสวยงามใหญ่หลายวา เป็นธรรมาสน์ประจำ ตั้งอยู่ที่ศาลานั้น ราชอาสน์ทิพย์ที่ประทับนั่งของสมเด็จพระอมรินทราธิราชจอมเทพ แล้วก็มีพระที่นั่งของเทพเจ้า ผู้เป็นพระสหายของพระองค์ อาสนะของเทพเจ้าทั้งหลายนั้น ก็ลดหลั่นกันลงไปตามฐานานุศักดิ์ อบอวลหอมหวนไปด้วยดอกไม้สวรรค์นานาพันธุ์ อยู่ตลอดกาลเวลารื่นรมเหมือนสุธรรมาเทวสภา วันธรรมสวนะเหล่าเทพยดาทั้งหลายต่างก็มาประชุมพร้อมเพรียงกันที่ศาลาสุธรรมานี้ เพื่อจะได้สดับธรรมตามกาล ลำดับนั้นมีพรหมองค์หนึ่งนามว่าพรหมกุมาร เป็นผู้ทรงธรรมและรู้ธรรม จึงเสด็จลงมาจากพรหมโลกอันไกลแสนไกล เสด็จมาชั่วเวลามาดว่าลัดนิ้วมือเดียวเท่านั้น มาถึงเทวโลกสวรรค์ชั้นไตรตรึงนี้ ครั้นถึงแล้วจึงขึ้นสู่ธรรมาสน์แก้ว และเทศนาแจกแจงธรรมะไพเราะจับจิตจับใจเหล่าบรรดาปวงเทพเทวดานัก ด้วยเสียงแห่งพรหมอันประกอบไปด้วยแปดประการ คือหนึ่งเสียงแจ่มใส สองเสียงชัดเจน สามเสียงนุ่มนวล สี่เสียงน่าฟังยิ่ง ห้าเสียงกลมกล่อม หกเสียงไม่พร่าแตก เจ็ดเสียงลึกล้ำ แปดเสียงมีกังวาน พอควรแก่เวลาแล้วพรหมกุมารก็เสด็จกลับพรหมโลก บางคราวเทพเจ้าทั้งหลายก็อัญเชิญเทพยดาผู้รู้ธรรมะในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั่นเอง เป็นผู้แสดงธรรม เพราะว่ารู้ธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยตนเอง ตายแล้วเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ชั้นไตรตรึงก็มีมาก สมเด็จจอมอมรินทราธิราชเป็นประธาน เสร็จแล้วก็อนุโมทนาสาธุการด้วยเสียงแห่งเทพพยดาน่าชื่นใจนักหนา บางคราวสมเด็จเจ้าจอมไตรตรึงองค์อมรินทราธิราช ก็ขึ้นธรรมาสน์แสดงธรรมเอง แล้วแลวันไหนท้าวเธอทรงแสดงธรรมเอง วันนั้นเป็นวันพิเศษจริงๆและเทวดาทั้งหลายก็ตั้งอกตั้งใจนัก อยากที่จะให้ถึงวันนั้นเร็วๆ เพราะองค์อมรินทร์จอมเจ้าถึงแม้ว่าพระองค์เองจะเป็นพระโสดาบันอริยบุคคล ทรงสนใจในพระธรรมมาก แต่มีพระทัยกว้างขวางแช่มชื่น หากมีกมลสันดานกอบด้วยศรัทธาเป็นบุญญาธิการอันสูงเยี่ยม ฉะนั้นเมื่อพระองค์ขึ้นธรรมาสน์แสดงธรรม ก็เทศนาแจกแจงธรรมได้ไม่นานเลย ด้วยมีพระทัยใคร่จะเฉลยผลบุญแห่งชนทั้งหลาย ให้ประจักษ์ในเทวสภานั้น จึงทรงแสดงธรรมสิ้นกาลเล็กน้อย และทรงเริ่มพิธีการเผยผลบุญแห่งชนทั้งหลายต่อไป สุพรรณบัตร องค์อมรินทราธิราชทรง กวักพระหัตถ์เรียกพระมาตลีเทพบุตรทันใด พระมาตลีเทพบุตรผู้ชาญฉลาดทราบพระอัธยาศัย ก็คลานเข้าไปใกล้ๆ ทูลเกล้าถวายสุพรรณบัตร ได้ทราบว่าท่านท้าวจตุโลกบาลคือท้าวมหาราชทั้งสี่ ซึ่งเป็นจอมเทพอยู่ในจาตุมหาราชิกาภูมิ อันเป็นสวรรค์ชั้นต่ำ ใกล้ชิดกับมนุษย์ภูมิเป็นที่สุด ย่อมจะทราบความเป็นไปของหมู่มนุษย์ได้มาก ประดุจมนุษย์เราอยู่ใกล้ชิดกับดิรัจฉานภูมิ ก็ย่อมทราบวิถีชีวิตความเป็นไปของเหล่าดิรัจฉานทั้งหลาย ฉะนั้นท่านท้าวมหาราชเป็นเทพเจ้าผู้ทรงชีพอยู่ได้ด้วยบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงเป็นอย่างมาก พระองค์ก็ย่อมจะมีพระทัยฝักใฝ่ในกองการบุญกุศล เป็นผู้มั่นคงแน่วแน่ มีใจแล่นไปสู่ทางธรรมในพุทธศาสนาเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์ได้ทรงทราบว่าผู้ใดได้สร้างบุญกุศลชนิดใดไว้บ้าง ด้วยพระองค์เองก็ดี หรือเทวดาอื่นใด มีเทวดาผู้ตั้งอยู่ในฐานะแห่งบุตรของพระองค์เป็นต้น ซึ่งท่องเที่ยวไปในหมู่มนุษย์ด้วยเทพวิสัย แล้วมากราบทูลให้ทราบก็ดี พระองค์ก็ทรงจดชื่อจารึกนามของท่านผู้ทำบุญกุศลนั้นไว้ บนแผ่นทองเนื้อแท้ด้วยดินสอ อันทำด้วยชาติหิงคุ ด้วยมีพระประสงค์จะนำไปถวายให้สมเด็จพระอมรินทราธิราชเจ้าจอมไตรตรึง ซึ่งมีพระอัธยาศัยใคร่จะรู้ ได้ทอดพระเนตร พอถึงวันที่พระอินทร์เทศนา ท้าวจตุมหาราชก็เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แล้วนำเอาสุพรรณบัตรแผ่นทองเนื้อแท้ จารึกสัตบุรุษผู้สร้างกองการกุศลนั้น ไปให้แก่เทพบุตรผู้หนึ่ง นามว่าปัญจสิขรเทพบุตร แล้วก็นำไปให้แก่พระมาตลีเทพบุตร เพื่อทูลเกล้าถวายแด่สมเด็จพระอมรินทราธิราชเจ้า ผู้ทรงเป็นจอมแห่งทวยเทพ หลังจากที่พระองค์ทรงแสดงธรรมจบลง ก็ทรงยืนขึ้นอ่านประกาศรายชื่อในแผ่นทอง ให้เหล่าเทพยดาที่ประชุมกันอยู่เนืองแน่นในศาลาสุธรรมาเทวสภา ได้สดับด้วยพระสุรเสียงอันดัง ให้ได้ยินกันทั่ว หากว่ารายนามในแผ่นทองนั้นมีมาก เหล่าเทพยดาทั้งหลายก็แซ่ซ้องสาธุการ คือดีอกดีใจนักหนา เปล่งศัพท์สำเนียงออกมาด้วยความหวังว่า มนุษย์ทั้งหลาย จะได้มาบังเกิดเป็นเพื่อนเรานี้มากนักหนา ชลอยว่าจตุราบายโน้นคงจะว่างเปล่าอยู่ ไม่มีใครไปเกิดเป็นแน่แท้ แล้วก็ยิ้มระรื่นให้แก่กันและกัน ด้วยความชื่นบานในบุญกุศล อันคนในเมืองมนุษย์พากันทำ หากว่าได้ยินองค์อมรินทร์ทรงอ่านรายนามในแผ่นทองคำนั้นน้อยนัก เทพยดาทั้งหลายก็จักพากันเสียใจไม่รื่นเริง เศร้าใจนัก ได้แต่กล่าวกันและกันด้วยความคาดคะเนว่า โอ้อนิจจาชาวเราเอ๋ยน่าอนาถ คนทั้งหลายในมนุษย์โลกโน้นกระทำบุญน้อยนักหนา ชรอยว่าเขาจะชวนกันมาทำบาปมากนักแล เขาคงจะไปเกิดแออัดยัดเยียดในจตุระบาย โน้นมากนัก เกรงว่าจำเนียนการภายหน้าเมืองฟ้าเรานี้จะว่างเปล่า เราจะไร้เพื่อนเสียเป็นแน่แท้ แล้วก็เสียใจสลดอยู่ เพราะรู้ว่ามนุษย์ในเมืองคนพากันประมาทด้วยอวิชชาห่อหุ้มจิตใจ ให้มัวเมา ไม่สนใจกระทำบุญกุศล รู้สึกเสียใจอยู่ทั่วตน แม้องค์อินทราธิราชก็พลอยเศร้าใจ แล้วก็ทรงประกาศเลิกประชุมกลับสู่วิมานของตน